เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละนิวรณ์ห้า ภิกขุทั้งหลายนิวรณ์ห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นอย่างไร คือกามฉันทะนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ถีนมิทธนิวรณ์อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลนิวรณ์ห้าอย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละนิวรณ์ห้าอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละนิวรณ์ห้าอย่างเหล่านี้ เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละกามคุณห้า ภิกขุทั้งหลายกามคุณห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นอย่างไร คือรูปที่พึงรู้ได้ด้วยตาอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด เสียงที่พึงรู้ด้วยหูอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด กลิ่นที่พึงรู้ด้วยจมูกอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด รสที่พึงรู้ด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด โผฏฐัพพะที่พึงรู้ด้วยกายอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่ารักยั่วยวนชวนให้กำหนัด ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลกามคุณห้าอย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละกามคุณห้าอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แล เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละกามคุณห้าอย่างเหล่านี้ เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละการแสวงหาสาม ภิกขุทั้งหลาย การแสวงหาสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นอย่างไร คือ การแสวงหากาม การแสวงหาภพ การแสวงหาพรหมจรรย์ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล การแสวงหาสามอย่าง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละการแสวงหาสามอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละการแสวงหาสามอย่างเหล่านี้ เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละอาสวะสาม ภิกขุทั้งหลายอาสวะสามอย่างนี้สามอย่างเป็นอย่างไร คืออาสวะคือกาม อาสวะคือภพ อาสวะคืออวิชชา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอาสวะสามอย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอาสวะสามอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอาสวะสามอย่างเหล่านี้ เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละภพสาม ภิกขุทั้งหลายภพสามอย่างนี้สามอย่างเป็นอย่างไร คือกามภพ รูปภพอรูปภพ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลภพสามอย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละภพสามอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละภพสามอย่างเหล่านี้ เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละตัณหาสาม ภิกขุทั้งหลายตัณหาสามอย่างนี้สามอย่างเป็นอย่างไร คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลตัณหาสามอย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละตัณหาสามอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละตัณหาสามอย่างเหล่านี้ เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละโยคะสี่ ภิกขุทั้งหลายโยคะสี่อย่างนี้สี่อย่างเป็นอย่างไร คือ กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ อวิชชาโยคะ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโยคะสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโยคะสี่อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโยคะสี่อย่างเหล่านี้ เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละอนุสัยเจ็ด ภิกขุทั้งหลายอนุสัยเจ็ดอย่างนี้เจ็ดอย่างเป็นอย่างไร ได้แก่ อนุสัยคือกามราคะ อนุสัยคือปฏิฆะ อนุสัยคือทิฏฐิ อนุสัยคือวิจิกิจฉา อนุสัยคือมานะ อนุสัยคือภวราคะ อนุสัยคืออวิชชา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอนุสัยเจ็ดอย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอนุสัยเจ็ดอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอนุสัยเจ็ดอย่างเหล่านี้ เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละอุปาทานขันธ์ห้า ภิกขุทั้งหลายอุปาทานขันธ์ห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นอย่างไร ได้แก่ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอุปาทานขันธ์ห้าอย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอุปาทานขันธ์ห้าอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอุปาทานขันธ์ห้าอย่างเหล่านี้ เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส กามฉันทะพยาบาท ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลายภิกขุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการแล เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละอุทธัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายอุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือรูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะอวิชชา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลายภิกขุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการแล เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดละสังโยชน์ได้ไม่ยาก ภิกขุทั้งหลายเมื่อเรือเดินสมุทรที่ผูกด้วยเครื่องผูกคือหวายแช่อยู่ในน้ำตลอดหกเดือน เขายกขึ้นบกในฤดูหนาว เครื่องผูกต้องลมและแดดแล้วอันฝนตกรดแล้วย่อมจะเสียไปผุไปโดยไม่ยากเลย ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อภิกขุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด สังโยชน์ทั้งหลายย่อมสงบหมดไปโดยไม่ยากเลย ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า สังโยชน์ทั้งหลายจึงจะสงบหมดไปโดยไม่ยากเลย ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุทั้งหลายเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล สังโยชน์ทั้งหลายจึงสงบหมดไปโดยไม่ยากเลย